สวัสดีค่ะ ปัจจุบันเศรษฐกิจสุขภาพ Wellness Economy กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว คาดว่าจะมีมูลค่ามากกว่า เก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบแปด โดยเฉพาะการแพทย์เชิงป้องกันและการชะลอวัยที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก อมันตรา Anti-Aging Wellness Center จึงถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยครบวงจรที่ผสานนวัตกรรมทางการแพทย์ระดับสากล เข้ากับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม โดยมีบริการเด่นเช่น Stem Cell Therapy การปรับสมดุลฮอร์โมน Longevity Detox Program และการวิเคราะห์สุขภาพเฉพาะบุคคล นอกจากนี้เรายังพัฒนาโมเดล Health at Home และ Transportation and Health Concierge ที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมสูงวัยและครอบครัวรุ่นใหม่ พร้อมขยายไปสู่ Wellness Real Estate ซึ่งเป็นตลาดที่คาดว่าจะทะลุ สี่ร้อยสามสิบแปด พันล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้น อมันตราเวลกรุ๊ปจึงไม่ใช่แค่ศูนย์ดูแลสุขภาพ แต่คือแพลตฟอร์มธุรกิจ Wellness แห่งอนาคต ที่พร้อมสร้างการเติบโตและโอกาสการลงทุนอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ